ธีวางศิลาฤกษ์ครับ สร้างพระมหาเจดีย์ พระบรมสารีริกธาตุครับ ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุนั้นได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสากลมหาสังฆปรินายกนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2556 ครับนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ วัดของเรานะครับ วัดเสลารามครับนะครับ ตอนนี้ก็ขั้นตอนเตรียมขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ นี่คือบริเวณจัดงานครับนะครับ จัดงานครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆครับนะครับ ที่เข้ามานะครับ นี่คือบริเวณวัดเสลารามครับ ปัจจุบันนะครับ ปี 2568 แล้วเลยนะครับ นี่คือ บริเวณวัดครับนะครับ สะอาด นะครับ สะอาดแล้วก็ มี หลายอย่างเลยครับเรามาดูด้านหน้าครับครับมีบ้านเฮ้าครับนะครับ นี่คือวัดบ้านครับนะครับ นี่บริเวณหน้าวัดนะครับร่มรื่นครับมี ดอกไม้นะครับ สวยงามครับ สวยงาม ก็กำลังทำการ ล้างนะครับ ล้างธาตุอยู่ครับนะครับล้างธาตุก็มีการทำบุญใหญ่ด้วยนะครับ นำธาตุนะครับ ของผู้ล่วงลับครับนะครับ มาทำบุญด้วยนะครับในวันงานนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาชมวัดเสลารามครับ นี่ครับด้านข้างในวัดครับ บรรยากาศ ร่มรื่นครับ นี่ที่เห็นก็คือ ชาวบ้านก็กำลัง ทำการ ทำความสะอาด ธาตุของ ผู้ที่ล่วงลับนะครับ ผู้ที่ล่วงลับ มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ เป็นสวนดอกไม้ครับ ฝั่งสวนดอกไม้ครับนะครับ ด้านหลังพระครับ นี่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูใน บริเวณที่จะทำ พิธีวางศิลาฤกษ์ครับ บริเวณที่เราจะสร้าง พระมหาเจดีย์นะครับ นี่ครับ ทางนี้นะครับ ทางด้านนี้ ด้านนี้ครับ นี่ในส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็เตรียมการขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าอีก2 วันก็จะถึงวันงานแล้วนะครับ ก็ ขึ้นมาครับนี่ครับคือบริเวณ มณฑลพิธีสร้างมหาเจดีย์นะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมงานสมโภชใหญ่ครับนะครับสมโภชใหญ่ ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ครับนะครับ
นี้มานานแล้วใช่ไหม สามารถใส่ได้ในเวลากลางวัน
มาด้านนี้ครับ ด้านข้างในครับนะครับข้างใน
บัด นี้
ข้างในครับ
คุยอะไรเดี๋ยว เอาเครื่องเสียงได้บ่
ก็ได้
เครื่องเสียงบ่ได้ก็จะดำติดยาวฮอดวันที่20 น้อง เครื่องเสียงบ่ได้
นี่คือพระบรมธาตุครับ นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ
มโนมาตปณิธานอาสวังยะโคนบวนลอน
แล้วก็พระที่จะมา ร่วมสมโภชนะครับ ในพิธีวางศิลาฤกษ์ครับ
นาโอกาสต่อแต่นี้ฟังกันสายพวงเวลาข้าเฮาสลาจดจำไว้
เรามาดูข้อมูลครับ พิธีวางศิลาฤกษ์พระมหาเจดีย์วัดเสลาราม บ้านตาดใหญ่และบ้านตาดน้อยครับรวมกันนะครับตำบลห้วยอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับทำพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันที่ 15 เมษายนครับ เวลา 9:09 น.นะครับ
โอ้แม่ใหญ่ยาสว่าหากไม่มาสอนสังคมควรหรือฉันเกิดมาไม่รุ่นในอ่านเห็นกระทำเจ้า จังได้นำ
ส่วนนี้จะเป็นส่วนด้านในนะครับ ส่วนด้านในของ
ก่อนสอนโลกโซไป
พิธี วางศิลาฤกษ์ครับ ตอนนี้ทำการ
วันนี้นะ
จัดตกแต่งนะครับ จัดตกแต่งในทั้งพื้นที่
ทดสอบทดสอบ3 4ทดสอบเช็คเช็คทดสอบ
ฟังให้คอยจดจำเอาบ่สู้คนเลือทานนะอย่าเอา
ขอบคุณนะครับ
อย่าเอาตาไปไหนอย่าเอาใจไปทางอื่น
สอบ
ภาคเตือนเสียง